สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Garena Delta Force นั่นเองนะผู้ชมครับนะตอนนี้ตัวเกมเปิดให้เล่นแล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าตัวเกมยังเป็นแค่เวอร์ชัน ซี บี ที นั่นเองนะผู้ชมครับใครที่ไม่รีบนะครับหรือว่ายังไม่อยากลองก็รอตัวเกมเปิดให้บริการเต็มๆวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้ก็ได้นั่นเองนะครับส่วนใครสนใจนะครับนะตอนนี้ตัวเกมเปิดให้เล่นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ สาม เมษายนนะครับเป็น ซี บี ที นั่นเองนะผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกรูปแบบการเล่นในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะผู้ชมครับตัวนี้จะมีภาษาไทยด้วยนั่นเองนะผู้ชมครับตัวนี้ก็จะเปิดให้เราแบบเออลองเข้ามาเล่นก่อนที่ตัวเกมจะเปิดให้บริการจริงๆนะครับเกมนี้ก็จะมีอยู่สองโหมดหลักๆนะครับโหมดที่เหมือน Battlefield ที่ผมเล่นอยู่นะครับแล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็จะเหมือนพวก Arena Breakout หรือว่า Escape from Tarkov นั่นเองนะครับมีภาษาไทยด้วยนะณตอนนี้นะครับสามารถปรับภาษาไทยที่ตั้งค่าได้นะครับด้านขวาบนแล้วก็เอ่อตรงนี้มันปรับได้ไหมเนี่ยถ้าปรับไม่ได้ต้องไปปรับที่ตั้งค่าตรงเมนูด้านนอกนะครับ เหมือนไม่มีภาษาให้ปรับตรงนี้นะเออต้องไปปรับด้านนอกนะครับตรงเมนูหลักเนาะ ภาพกราฟิกเอ่ออีกอย่างหนึ่งระบบเกมมันลื่นเลยนะ เออด้วยเกมที่มันเป็นตัว เซิร์ฟเวอร์ไทยอะครับมันก็แบบลื่นขึ้นหน่อยที่เป็นเอเชียแบบนี้นะ ไม่เหมือนตอนที่แบบเป็นจีนอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นอ่าเซิร์ฟเวอร์จีนก็จะมีปัญหาเรื่องเอ่อหน่วงของเซิร์ฟเวอร์อะไรประมาณนี้ใครที่เล่นเกมเซิร์ฟเวอร์จีนอยู่ก็จะรู้นะครับถือว่าเป็นเอเชียเหมือนกันก็เถอะนะ มา ลุยกันเข้าไปครับ มา วิ่งเร็วแล้ววิ่งเร็วครับสาย speed มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปไหนกัน สาย speed มาแล้ว วิ่งกันแบบรวดเร็วเลยโอ้ยมาแล้วมาแล้วจัดไปจัดไปจัดไป โอ้โห กระหน่ำ summer sale จังเลย มามาวิ่ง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  โอ้ my god อันนี้คือซ่านะคือแบบเออเราอยากจะไปข้างหน้ารัวๆอะไรประมาณนี้นะครับก็โดนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองผู้ชมครับตรงเนี้ยเออยอมแพ้
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center
ด่านเนื้อที่อยู่ในเมืองเลยอะที่มีพวก รถทงรถถังหรืออาวุธอื่นๆให้ขับนะ เนี่ยทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยตัวสีแดงนี่มันคืออะไร ไอตัวสีแดงมันคืออะไรเตรียมจู่โจมครับ ไปครับไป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  อยู่ไหนกันเอ่ยอยู่ไหนกันเอ่ย โอเค อยู่ไหนกันเอ่ยอยู่ไหนกันเอ่ย ชึบ อยู่ใสกันอยู่ใสนอ นี่แน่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  <laughs> เฮ้ย speed ขามาแล้ว speed ขาข้าพเจ้ามาแล้วไป วิ่งแล้วโอ้ my god <laughs> โดนอะไรเข้าให้แล้วนะ โดนอะไรเข้าให้แล้วนะ ถอยก่อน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  ถอยก่อนขึ้นไปข้างบนจ้า เอาอยู่ไหนแล้วนะโอ้โหเต็มเลยเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เล็งไม่ทันนะ เขาฟอยู่เฝ้าตัวนี้กันเหรอ อ่ะไปรอบๆก่อนเพื่อทำการฟื้นฟู เอช พี นิดนึงนะครับ เพื่อนกำลังตีแบบฝ่าวงล้อมมันเข้ามานะ <coughs> เราไปป่วนตรงนู้นนิดหน่อยเอง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จัดไปวัยรุ่นจัดไปวัยรุ่น โอ้ my god ท่านผู้ชมอะไรกันนี่อ่ะนะ จัดเต็มแบบอ่ะยอมแพ้ไปเลยจริงๆมีเพื่อนอยู่ใกล้เอาเพื่อนช่วยอีก <laughs> เอาเอาควันไปกินเอาควันไปกิน โอ้โห ยังไงกันละนี่อ่ะยังไงกันละนี่อ่ะ ขึ้นไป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  ไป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 โอ้ my god มาอะไรกันนี่อะไรกันนี่มาเยอะเกินไป <laughs> โอ้คือชอบเล่นโหมดนี้มากกว่าไอตัว Arena Breakout ที่เป็นโหมด Escape from Tarkov อะไรประมาณนั้นนะผมรู้สึกว่าโหมดนี้มันตื่นเต้นดีนะครับเราก็บวกกันไปแบบยับๆเลยนะผู้ชมครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายนะ เออฮะเรายึดจุดตรงนี้ได้แล้วนะครับ ก็อยู่ตรงนี้แล้วกัน speed ครับมา วิ่งครับโหมดแบบนี้เลยนะไปแล้ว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 ไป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  มาครับมาครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอยู่ไหนกันเอ่ยอยู่ไหนกันเอ่ย อยู่ไหนกันเอ่ย โหเร็วจัดเร็วจนมองไม่ทันเลยนะครับ ไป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  โอเค ทางนี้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  ไอตัวแดงมันคืออหย่างหนอ มา เจอพอกสั้นค่าบ้าง กลับไปต่อสู้อ๋อต้องเข้าไปในแมปเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งเข้าไปในแมปก่อนวิ่งเข้าไปในแมปก่อน โอเค โอเค ไงล่ะ พกสั้นก็เอาเรื่องนะ อ่าเอาไงล่ะ ปืนพกก็เอาเรื่องนะจ๊ะ แต่ชอบตอน reload อะเนี่ย คือมันโอเคมากเลยนะ ตอนรีลง reload อะไรประมาณเนี้ย โอเค โอ้ โดน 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 โดนไหมเนี่ย โดนไหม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  วิ่งจ้า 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 นี่ ที่เราเล่นแบบดูเหมือนเราจะโหดจริงไม่ใช่เราไม่ได้โหดนะครับ เอ่อ อีกฝั่งนึงอ่ะ น่าจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันไม่ใช่คนออนไลน์จริงนะครับ คือมันเล่นแมตช์แรกอ่ะ มันไม่ใช่ผู้เล่นจริงอยู่แล้วนะครับนะ เออ เราก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ไม่ไหวแล้วนะครับ ปีนขึ้นมาได้ไหม ว่าไงล่ะนายจ๋า เอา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 มีค้อนมาหา โอ้ย มีหันหลังมา หันหลังมาก็โดนสิครับ ก็โดนสิครับ โห เยอะไปไหนแล้วนายจ๋า เยอะกันไปแล้วเปล่า เดี๋ยวเราทางนี้ก่อน ทำไมมันเยอะกันจังเลยนะ เราก็วิ่งมั่วเลยเนี่ย วิ่งมั่วเลย ขึ้นมาข้างบนได้ไหม โดดไม่ถึงว่ะ โดดไม่ถึงว่ะ ขึ้นข้างบนเลยดิ โอเค โอเค ทางนี้ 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 <coughs> โอ้ my god โอ้ my god โอเค อืมหลบ โอ้ my god โดนแล้วนั่นเอง เอาเป็นว่าใครที่สนใจนะครับ อยากจะมา test ก่อนนะครับ ก็ลองดูกันได้นะ ตัวนี้จะเป็นแค่ตัว test เท่านั้นเองนะครับ ตัวเกมจะเปิดให้บริการจริงวันที่ ยี่สิบสอง ถ้าไม่โดนเลื่อนนะครับ วันนี้ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ